สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลิเวอร์พูลได้ฟลอเรนเวียสแน่นอนแล้วนะครับ ค่าตัวสรุปว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ จ่ายแน่ๆคือร้อยล้านนะครับ อีก สิบหก ล้านเป็นออปชั่นเพิ่มเติมทีหลัง ถ้าหงส์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ถ้าคิดรวมๆ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์เนี่ยก็จะเป็นสถิติใหม่ การซื้อขายนักเตะแพงที่สุดในบอลอังกฤษนะครับ ทำลายสถิติเดิม หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ตอนเชลซีซื้อมอยเซสไคเซโดจากไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะ ขณะที่แมนยูนะครับ ตอนนี้ชักไม่แน่ว่าจะได้ไบรอันเอ็มเบอโมซะแล้วนะ เพราะว่าสเปอร์ส ลงสนามแข่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ตกลงว่าสเปอร์เอาด้วยนะครับ ประกาศตัวเป็นผู้ท้าชิงอ่าเสนอเงินให้เบรนท์ฟอร์ดมากกว่าผีซะด้วยนะครับนะแถมยังมีกุนซือโทมัสแฟรงค์เป็นแรงจูงใจ ข่าวบอกเอ็มเบอโมเนี่ยเริ่มจะเอ็นเอียงนะครับ เริ่มจะมีใจให้สเปอร์นะ ในส่วนของบอลสโมสรโลกที่อเมริกานะครับ เปิดสนามวันนี้นะ แต่ว่าคู่เปิดคืออินเตอร์ไมอามี่กับอัลอาลีเนี่ยแข่ง เจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์เมืองไทยนะครับ รายการนี้เปลี่ยนกติกาใหม่หลายอย่างเลย โอเค เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ไปเริ่มด้วยเรื่องของฟลอเรนเวียสก่อนนะ มหากาพย์จบสักทีนะครับ <laughs> หลังจากลุ้นมานานหลายสัปดาห์เนี่ยนะครับหงส์ได้เวียสแน่นอนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นการปฏิวัตินโยบายซื้อนักเตะของลิเวอร์พูลเลยนะ เวียสเนี่ยเป็นนักเตะร้อยล้านปอนด์คนแรกของสโมสรนะครับร้อยล้านแตกแล้วจ้าอ่ะอันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยมันก็น่าจะมีอะไรแบบนี้ตามมาอีก ใช่ไหม <laughs> เวียสวัย ยี่สิบสอง ตอนนี้เขาพักผ่อน holiday อยู่นะครับ สัปดาห์หน้าน่าจะบินมาเซ็นสัญญาที่อังกฤษ คาดว่าน่าจะเซ็น ห้า ปีนะ เวียสเล็งบ้านแถวแถวเชสเชียร์ไว้แล้วนะครับ ขับรถจากเชสเชียร์มาลิเวอร์พูลก็ประมาณสัก สามสิบห้า นาทีนะครับแป๊บเดียวถึงนะ ข่าวบอกว่าเวียสจะได้ค่าเหนื่อยจากลิเวอร์พูลสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ ประมาณ สิบห้า ล้านบาทนะครับ อาทิตย์ละ สิบห้า ล้านบาทนะ แพงสุดเป็นอันดับ สาม ของทีมนะครับ ได้เยอะสุดเป็นอันดับ สาม นะครับ รองจากโมซาลาห์กับเวอร์จิลฟานไดนะ หงเนี่ยน่าจะใช้เวียสเป็น playmaker สวมบทหมายเลข สิบ นะครับ ยืนอยู่หลังหน้าเป้านะอาร์เนอร์สล็อตเคยบอกเวียสไว้แบบนี้นะครับ บอกว่าจะให้อิสระในการเล่นเลยนะครับนะสวมบท playmaker จริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเวียสเนี่ยน่าจะเหมือนตัวฟรีนะครับ อยู่ไปทั่วแนวรุกเลยนะ เป็นตัวแจกบอลว่างั้นเถอะนะ ถ้ามีช่องเนี่ยโอเคอาจจะเลี้ยงลุยเข้าไปเองนะครับ หรือยิงเองก็ได้นะสล็อตคงไม่ด่านะครับ เพราะฉะนั้นเกมรุกลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันจะอ่านทางยากขึ้นนะครับ จะมีมิติใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะ ไม่ได้อาศัยลูกโยนจากเทรนต์นะเทรนต์ไม่อยู่แล้วไง <laughs> ไม่ได้หวังพึ่งโมซาร่ามากเกินไปนะครับนะแต่ว่าจะมีกลิ่นของเวียสเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีความเร็วของเจอร์มี่ฟริมปงเข้ามานะ โฉมใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเราจะเริ่มเห็นกันในช่วง pre-season นะครับ ความสำเร็จในการคว้าตัวฟลอเรียนเวียสเนี่ยมาจากความพยายามซื้อใจกันนานถึง ห้า ปีนะครับท่านผู้ชมครับ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเข้าหาครอบครัวเวียสตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้รับคำแนะนำจากเยอร์เกนคล็อป ให้ตามดูการพัฒนาของฟลอเรียนเวียสนะครับตั้งแต่เวียสยังเป็นตัวเยาวชนในทีมโคโลนนะ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเข้าไปทำความรู้จักกับคุณพ่อฮันส์โยคิมเวียสคุณแม่คารินนะครับ ฮันส์คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวเป็นเอเย่นต์ให้ลูกชาย ส่วนคุณแม่ดูแลการเงินนะครับ <laughs> รู้จักกับคนของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วเนี่ย คือหงเนี่ยตามดูมาตลอดนะครับนะได้เห็นฟลอเรนเวียสพัฒนาจากนักเตะดาวรุ่งนะเป็นดาวดังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนะเป็นตัวหลักทีมชาติเยอรมันนะกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมนะครับบาเยิร์นมิวนิกอยากได้นะแมนซิตี้ก็อยากได้แต่บาเยิร์นกับซิตี้เนี่ย ไม่ใช่เพื่อนของครอบครัวเวียสนะ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นแรงจูงใจสำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะตอนหลังเนี่ยมีริชาร์ดฮิลส์ผู้อำนวยการกีฬาเข้ามาช่วยคุยด้วยอีกคนนะครับนะสองคนสองแรงนะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลชนะศึกชิงตัวซูเปอร์สตาร์นะทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ยถูกมองว่าเอ้ยโอกาสมีน้อยนะครับไม่น่าจะได้หรอกสุดท้ายได้มาแล้วนะครับนะ ครอบครัวเนี่ยมีผลอย่างมากเลยต่อการตัดสินใจของฟลอเรียนเวียสนะ คุณพ่อฮันส์โยคิมดูแลลูกชายอย่างดีนะครับแล้วครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นครอบครัวนักฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมครับนะมีลูกสิบคน ชายห้าหญิงห้านะฟลอเรียนเวียสเป็นคนเล็กสุดนะครับเป็นคนสุดท้องนะนะฟลอเรียนเนี่ยก็บอกว่าเริ่มเตะบอลตั้งแต่อายุขวบครึ่งนะครับใช้ขาเปียโนเป็นเสาประตูอ่า <laughs> เตะบอลเข้าเปียโนนะครับฟลอเรียนกับพี่สาวยูเลียนเนี่ยเป็นแค่สองคนที่เกิดกับพ่อฮานส์กับแม่คารินนะครับคนอื่นเป็นลูกติดของพ่อกับแม่นะ นะแต่ว่าทั้งสิบคนเนี่ย เก้าคนเป็นนักฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เก้าคนเป็นนักฟุตบอลนะครับคือบ้านนี้เอาแต่เตะบอลนะ ที่บ้านเนี่ยกว่าจะซื้อทีวีนะครับท่านผู้ชมครับก็คือช่วงยูโร สองพันสิบหก ซื้อมาดูบอล ยูเลียนพี่สาวที่แก่กว่าฟลอเรียนแค่ปีเดียวเนี่ยเป็นนักบอลหญิงอาชีพนะครับท่านผู้ชมครับเล่นในทีมแวร์เดอร์เบรเมนนะ เป็นมิดฟิลด์เหมือนกับน้องชายนะครับ ด้วยความที่คุณพ่อกับคุณแม่อายุค่อนข้างมากเนี่ย พ่อฮานส์อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับคุณแม่คารินนี่หกสิบสี่นะ เคยมีนักข่าวเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นคุณปู่กับคุณย่าของฟลอเรียนเวียสนะ ทักผิดออกทีวีหน้าแตกยับเยินมาแล้วนะครับ <laughs> เออ เวียสเนี่ยยังมีแฟนสาวเป็นดาว ติ๊กต็อก แล้วก็เป็นนางแบบชาวเยอรมันนะครับชื่อคุณอาริยาโคลเบนนะครับ อาริยานี่หน้าคมกริบเลยนะครับนะมีคนติดตามเธอใน ติ๊กต็อก กว่าแสนคนนะครับ คบกับฟลอเรียนมาเกินสองปีแล้วนะแฟนหงจะได้เห็นอาริยาในแอนฟิลด์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ลิเวอร์พูลได้เวียสมาแล้วนะครับแต่ไม่จบแค่นี้แน่นอนนะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ จะได้แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธจากนั้นก็จะต่อด้วยศูนย์หน้าหมายเลขเก้าคนใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะซื้อกองหลังมาเติมอีกสักคนหนึ่งนะ รอดูกันต่อไปนะครับ โอเค แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจอคู่แข่งอันตรายแย่งตัวแบรนด์เอมเบอร์โมนะครับ <laughs> ผีตอนแรกนี่เป็นเต็งจ๋าเลย น่าจะได้เอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ดชัวร์ๆนะครับ แต่ว่าล่าสุดทีมตราไก่สเปอร์สครับ ประกาศตัวเป็นผู้ท้าชิง เจ้าด้วยนะครับ <laughs> กุนซือใหม่โทมัสแฟรงค์อยากได้เอมเบอร์โมลูกทีมเก่าที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยกลับมาร่วมงานกันต่อนะ แมนยูเสนอซื้อเอมเบอร์โมไปสองรอบนะครับ ห้าสิบห้า ล้านกับ หกสิบ ล้านปอนด์โดนตีกลับทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าสเปอร์สเนี่ยจะขอซื้อด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แพงกว่าผีนะครับ คือจ่ายแน่ๆในหกสิบห้า ล้านนะครับ อีก ห้า ล้านเป็นออปชั่น ผีหนักใจแล้วนะครับ เพราะข่าวบอกว่าตัวเอมเบอร์โมเองเนี่ยเริ่มมีใจกับทางสเปอร์สนะครับ <laughs> แมนยูไม่น่าจะเสนอซื้อเอมเบอร์โมเกิน หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ เพราะว่าต้องบริหารเงินด้วยนะครับอเลฮันโดรกานาโชที่ผีพยายามจะขายด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยตอนนี้ยังขายไม่ได้นะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเคยให้ความสนใจกานาโชอยู่ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถอยหลังกลับซะแล้วนะครับ บอกว่าแพงเกินไปนะครับ เจ็ดสิบ ล้านแพงไปนะครับ แมนยูต้องขายตัวเก่าให้ได้นะครับ ก่อนจะซื้อตัวใหม่เพิ่ม เพราะว่าอ่ะเพิ่งจะซื้อมาทิอุสกุนย่ามานะครับ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เฮ้ยไม่ใช่ถูกนะ หมดตังค์ไปเยอะนะครับ ความจริงถ้ารูเบนอโมริมไม่ทะเลาะกับมาคัสแรชฟอร์ดไม่ทะเลาะกับอันโตนี่เนี่ยนะ อาจจะไม่ต้องไปหาใครเพิ่มเยอะแยะนะครับฤดูกาลหน้าแมนยูไม่ได้เล่นบอลยุโรปเนี่ยใช่ไหมอ่ะถ้าทีมมีคุนย่า มีแรชฟอร์ด มีอันโตนี่สลับกับ อามัดทางฝั่งขวาเนี่ยนะแค่นี้มันก็น่าจะเอาอยู่ไงใช่ไหมแต่ว่าอาโมริมเลือกเปลี่ยนทีมเยอะนะครับ มันก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องทำงานหนักหน่อยนะ โอเคไปดูเรื่องของบอลสโมสรโลกที่อเมริกานะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะ เขาแข่งกัน สิบสี่ มิถุนาถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับ กระแสบ้านเราตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นรายการใหญ่เลย มันก็คือบอลโลกระดับสโมสรนะครับ รูปแบบใหม่เนี่ยแข่งทุก สี่ ปีนะครับ มี สามสิบสอง ทีมจาก หก ทวีปเข้าร่วมแข่งขัน คัดจากทีมแชมป์ทวีปในช่วง สี่ ปีหลังนะครับ แล้วก็ดูจากคะแนนสะสมยูฟ่าแรงกิ้งนะครับ ทีมยุโรปแน่นอนนะครับ ได้สิทธิ์มาแข่งมากที่สุด สิบสอง ทีม ปีนี้ทีมยุโรปมีทีมดังอย่างแมนซิตี้ เชลซีนะครับ เรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ บาเยิร์นมิวนิก ยูเวนตุส อินเตอร์มิลานอะไรพวกนี้นะครับ มาหมดนะ อเมริกาใต้ก็มีโบคาจูเนียร์สกับริเวอร์เพลท สองยักษ์ใหญ่อาร์เจนตินานะครับ ทางบราซิลมา สี่ ทีมนะครับ พาลเมรัส โบตาโฟโกนะครับ ฟลูมิเนนเซ่รวมทั้งฟลาเมงโกด้วย ส่วนเอเชียก็จะมีอุระวะเรดไดมอนด์ส มีอัลฮิลาลนะครับ มีอูซันฮุนไดอะไรพวกนี้แหละนะ รอบแรกเขาแบ่งเป็น แปด กลุ่มนะครับ ที่ หนึ่ง ที่ สอง เข้ารอบน็อกเอาท์รูปแบบเหมือนบอลโลกกันแหละนะ คร่าวๆก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับยูเวนตุสนะเชลซีอยู่กลุ่มฟลาเมงโกนะครับบาเยิร์นต้องเจอกับโบคาจูเนียร์ส เปเชซัดกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็โบตาโฟโกนะครับนะอันนี้ก็มันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโบตาโฟโกนี่เป็นแชมป์อเมริกาใต้ปีที่แล้วนะครับ คู่เปิดสนาม แข่งเจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์เมืองไทยนะครับ อินเตอร์ไมอามี่นะทีมของพี่เบ็คนะครับทีมของเดวิดเบ็คแคมที่มีเลโอเนลเมสซี่ มีหลุยส์ซัวเรสมีเซร์คิโอบุสเกตเนี่ยจะเจอกับอัลอาลีจากอียิปต์นะครับอัลอาลีเป็นแชมป์แอฟริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รายการนี้เนี่ย ทีมแชมป์นะครับอาจจะได้เงินกว่าร้อยล้านดอลลาร์นะครับเงินเยอะนะครับคุณผู้ชมครับเงินเพียบเลยนะ ส่วนเรื่องถ่ายทอดสดหลายคนสนใจนะครับมีถ่ายทอดสดทางช่อง ดาโซนนะครับนะ ดาโซนนะครับทางเว็บไซต์แล้วก็แอปนะแต่ว่าเสียตังค์ดู <laughs> ต้องเสียตังค์ดูนะครับนะ บอลสโมสรโลกคราวนี้ถือเป็นการทดลองความพร้อมของอเมริกานะครับก่อนจะเป็นเจ้าภาพบอลโลกปีหน้านะครับ ฟีฟ่าเนี่ยมีอะไรใหม่มานำเสนอหลายอย่างเลย กรรมการเนี่ยเขาจะมี Ref Cam นะครับ Ref Cam เป็นกล้องส่วนตัวนะครับสามารถเช็คจังหวะล้ำหน้าจากระบบ Semi Automate ได้ทันทีนะครับ กติกาก็มีเปลี่ยนใหม่หลายอย่างนะครับห้ามผู้รักษาประตูถือบอลเกินห้าวินาที ถ้าเกินเนี่ยเสียลูกเตะมุมให้คู่ต่อสู้ ถ้าโค้ชหรือตัวสำรองโดนบอลก่อนลูกออกจากสนามนะครับจะเสียฟรีคิกอ่า แล้วช่วงยิงจุดโทษนะครับท่านผู้ชมครับถ้าคนยิงโดนบอลสองครั้ง สมมุติมันยิงแล้วลื่นล้มเนี่ยนะ บอลไปโดนเท้าอีกข้างหนึ่งนะ แทนที่จะไม่ได้เป็นลูกได้ประตูเลยนะครับกรรมการจะให้ยิงใหม่นะครับให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ยเฮ้ยจะไม่มีการเขียนชื่อนักเตะส่งให้กรรมการนะครับแต่ว่าสื่อสารกันทางแท็บเล็ตนะครับใช้แท็บเล็ตนะโอเคพัฒนาแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะลองใช้ในบอลสโมสรโลกนะครับ เรามารอดูกันนะพรุ่งนี้เช้าได้ดูกันแล้วนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับพรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ